นิทานอีสปเรื่องแกะหมาป่าและราชสีห์ แกะฝูงหนึ่งเที่ยวเดินกินหญ้าและหลงเข้าไปในฝูงหมาป่า พวกหมาป่าจึงทำการล้อมฝูงแกะไว้ และทยอยจับกินเป็นอาหารจนหมดทุกตัว ก่อนที่แกะตัวสุดท้ายจะถูกจับกินนั้น มันได้กล่าวคำขอร้องให้หมาป่าปล่อยมันไป ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าเพียงแต่เดินทางหลงมาในฝูงของเจ้า เจ้าอภัยให้ข้าได้ไหม กล่าวจบมันก็ถูกหมาป่ากัดกินในทันที ฝูงหมาป่าเมื่ออิ่มกันแล้ว ต่างก็พากันนอนหลับ ขณะนั้นได้มีลูกราชสีห์พลัดหลงเข้ามาในกลุ่มของพวกหมาป่า พวกมันก็ล้อมลูกราชสีห์ไว้ ตั้งใจจะจับกินเหมือนฝูงแกะ ลูกราชสีห์กลัวมากจึงบอกกับฝูงหมาป่าว่า พ่อกับแม่และญาติของข้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ถ้าพวกเจ้ายังไม่ปล่อยข้า พวกเจ้าจะต้องถูกจับกินแน่ๆ พวกหมาป่าต่างไม่เชื่อที่ลูกราชสีห์พูด และพากันหัวเราะ ขณะนั้นกลุ่มราชสีห์ที่ซุ่มอยู่ก็พากันออกล้อมกลุ่มหมาป่าไว้ พวกหมาป่าพอเห็นดังนั้นก็พากันตกใจ คิดจะวิ่งหนี แต่ก็ไปไหนไม่ได้ เพราะถูกล้อมไว้หมดแล้ว ในที่สุดฝูงราชสีห์จับฝูงหมาป่ากินเป็นอาหาร หมาป่าตัวสุดท้ายก่อนที่จะถูกจับกินก็รำพึงรำพันขึ้นมาว่า ถ้าข้ายอมปล่อยราชสีห์ตัวน้อยไป ข้าคงไม่ถูกจับกินแบบนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ก็จะได้รับความเดือดร้อนกลับมา